โอเคกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมกิตนะกลับมาแล้วหลังจากที่เหตุการณ์น้ำท่วมนะครับได้ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ได้คลี่คลายเราแล้วนะครับตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วล่ะนะครับก็ที่จริงเนี่ยผมอยากทำคลิปจัด deck นารุคามิสายดังการีนะแต่ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยของมันถูกยกเลิกผมก็เลยต้องสั่งของใหม่ตอนนี้ของของดังการีเนี่ยจะมาพรุ่งนี้นะครับก็ขออภัยด้วยที่คนตั้งตารอคอยนะวันนี้ก็ขออภัยอันนี้เป็นคิวของ Angel Fighter ดีกว่านะครับเพราะว่า เห็นหลายคนเนี่ยเล่น Angel ที่ไม่ใช่สายตัวนะตัวใหม่อ่ะ ผมไม่ได้เอามาให้ดูนะว่าอยู่ข้างล่างนะครับผมตอนนี้ก็ผมเล่นเป็นสายกาบิเอลนะเพราะว่าสายใหม่เนี่ย มันยังไม่เก่งนะครับผมสายใหม่มันเล่นยากนะสำหรับผมสายเล่นสายกาบิเอลดีกว่านะครับผมแล้วก็ของใหม่มาทำให้กาบิเอลเก่งขึ้น เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับผมโอเค นะครับตัวเริ่มก็ตัวเริ่มนะครับผมโอเคอันนี้ก็ไป เกรด3นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับใส่อะไรบ้างใส่กาบิเอลไปเลย4ใบนะครับผมก็มี skill call ช่อง vanguard ใน turn คุณถ้ามีการ์ดของผู้เล่นคนใดก็ได้เข้า damage zone ไปแล้ว3ใบมากกว่า unit แถวหน้าบทบวกพลัง 10,000 ครับ จะเป็นของเราของคู่แข่งก็ได้นะ damage zone เราเนี่ยแล้วก็เดี๋ยว กล้องไม่โฟกัส โอเคโฟกัสละมี text active ช่อง vanguard 1ครั้ง1 turn counter blast 1 soul blast 1ครับนำการ์ดจาก damage zone เรา1ใบขึ้นมืออีก1ใบกลับเข้าใต้กล่องครับจากนั้น rescue ตัวเอง2 damage rescue คือตัวเองก็คือยิง2 damage นะครับแต่ว่าผมเรียกว่า rescue แล้วกันมันจะได้เรียกง่ายก็คือยิง dam ใส่ตัวเองนั่นแหละนะครับ rescue นะผมก็เก็บความรู้นิดนึงนะว่าการยิง damage การยิง damage การเขาเรียกว่าไงการสร้างความเสียหายใส่ damage เรา2หน่วยกับเอาการ์ดใบบนสุดเนี่ยเข้า damage zone อ่ะ มันแตกต่างกันครับยิง damage หากการ์ดที่โดนยิงมามีผล trigger เนี่ยก็กด text trigger ได้แต่ถ้าเอาการ์ดใบบนสุดเอาไปคว่ำเอาไปเป็นเข้า damage zone อ่ะมันจะมีการ์ดบางใบบอกว่าเอาการ์ดใบบนสุดเข้า damage zone นะครับบางคนก็เข้าใจผิดไงนึกว่า rescue เนาะก็บางคนก็ ไม่รู้กด text trigger เลยนะครับก็ถ้ามีการที่เขียนบอกว่าเอาใบบนสุดเข้า damage zone ไม่ถือว่า ไม่ถ้าเป็น trigger เนี่ยจะไม่นับผลครับเพราะว่ามันเป็นไม่ใช่การ damage check นะครับผมโอเค ก็เป็นนี้เป็นใบที่เจ็บหาคีมากกว่าหา trigger มากกว่านะก็ทำให้เทคบนเกิดนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมอันนี้ใส่4ใบเลยครับสำหรับกาเบรีเอล ต่อมาครับเกรด3มีแค่นี้ครับใส่8ใบเองถ้าใส่เป็นตัวของฮามิเอลนะครับตอนนี้เป็นตัวปิดเนาะที่เก่งมากของ Angel เนาะ ก็มี auto vanguard rear guard ลงสนามครับถ้า vanguard คุณติดชื่อว่า Black ในชื่อการ์ดนะครับ counter blast 1 call การ์ด1ใบจาก damage zone ลงช่อง rear guard จากนั้น Rescue ตัวเอง1 damage นะครับผมก็ใช้ความสามารถได้เพียงแค่ turn ละ1ครั้งก็คือมี2ตัวบนมือเราก็ใช้ได้แค่ตัวเดียวนะครับเทคนี้นะครับ และมี auto ครับเมื่อ auto ช่อง rear guard เมื่อ unit ที่โจมตี counter blast 3ครับจนจบการต่อสู้นั้นนะครับ unit นี้จะบวกพลัง 15,000 บวก1 cri และคู่แข่งจะ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากมือ ลงช่อง guardian อ่ะจะไม่สามารถ call ได้นะครับแล้วก็นำ unit นี้แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นั้นเอาตัวมันเข้า soul นะครับเป็นตัวปิดของเอฟเเนาะ ก็ใส่ 4ใบเลยนะก็เกรด3ไม่เยอะมากนะครับผมก็ที่จริงจะใส่เป็นใครก็ได้เกรด3จะใส่เป็นตัว ตัวเกรด3ไอเอลอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ละ แต่ว่าใส่ประมาณนี้แหละเพราะว่า deck มันเล่นง่ายนะเพราะว่าเกรด3 deck กาเบรียลก็วนแค่ตัวนี้ตัวเดียวอะ โอเค ต่อมาฝั่งที่เกรด2กันดีกว่านะครับ เกรด2ใส่คนนี้ไปเลยตัวนี้เป็นใบสุดเก่งนะครับผมโอเคก็มาจาก VBT 12กาเบรียลก็มาจาก VBT 12อันนี้ก็มาจาก BT 12เนาะเผื่อใครไม่รู้นะครับ ก็เป็น auto ครับช่อง vanguard rear guard นะครับเมื่อลงสนามครับ counter blast 1ครับ unit นี้ไปแล้วพลังบวก 3,000 จนจบ turn จากนั้นนำการ์ด1ใบจาก damage zone เรากลับขึ้นมือและนำ แล้วก็สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตเรา1 dam ไม่ใช่พลังชีวิตเรา rescue 1 dam นะครับ เป็นใบเอามือหาของจาก dam ก็หยิบตัวที่ dam ความได้เนาะมันไม่ได้กำกับว่าหยิบการ์ด damage zone ที่ หงายหน้าอยู่มันไม่ได้กำกับนั้นก็คือหยิบอะไรก็ได้ใน damage ก็คือ counter blast สมมติ counter blast จาก text คนนี้ปุ๊บก็หยิบ การ์ดที่โดน counter blast จาก text คนนี้ก็ได้นะโอ้สมมติว่าเรา counter blast การ์ดที่เราจำเป็นก็ได้ damage zone counter blast ปุ๊บ แล้วก็เทคคนนี้บวก3,000แล้วหยิบการ์ดหนึ่งใบ damage zone อันนี้ถูกไหม ถูกโอเคอันนี้ก็ใส่4ใบครับโอเค ต่อไปเป็นใบใหม่ครับจาก DBS 02นะของก็ deck กาเบรียลนี้ก็เก่งเลยและ meta ด้วยใช้ของไม่เยอะใช้แค่ VBT 12แล้วก็ตัวของ DBS 02นั่นเองนะผมแต่ว่าถ้าใครจะเล่นแบบว่า มีพวก promo เสริมอันนี้ผมก็แล้วแต่คนดูเลยนะครับอ่ะใส่คนนี้ไปเลย4ใบนะครับผมคนนี้บอกว่า auto ครับลงช่อง vanguard rear guard นะครับ counter blast 1 soul blast 1ครับค้นหาการ์ดnormal unit จากกองการ์ดเราไม่เกิน1ใบเข้า damage zone ครับจากนั้นเนี่ย heal เลือกการ์ดใน damage zone เรา1ใบ heal การ์ดไปนั้นนะครับก็คือเอาตัว ก็คือ combo เล่นง่ายเรา ride คนนี้ blast 1 soul 1เอาการ์ดเก่งๆที่เราต้องการอ่ะเข้า damage zone แล้วก็ heal 1 dam จากนั้นลงคนนี้ คนนี้ counter blast 1บวก 3,000หยิบการ์ด1ใบหยิบไอตัวที่เราเอาเข้าจากคนเนี้ยขึ้นมือแล้วก็เช็ค1 dam นะครับผมก็ หาของง่ายขึ้นนะครับผมจากแต่ก่อนนี้ต้อง เล่นเป็นคนนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้คนนี้เนี่ยไม่ติด turn ละครั้งคือลงได้เรื่อยๆแต่ว่า cost มันเปลืองหน่อยนะครับก็มันเป็นทำใบที่ทำให้กาเบรีเอลมีของเล่นบ่อยนะครับผมโอเคแล้วก็อ๋อมีเทคหนึ่งครับเกือบลืมเลยคอช่อง rear guard ถ้า damage zone เรามีการ์ด ที่คว่ำอยู่1ใบหรือต่ำกว่า บวกได้รับความสามารถ boost นะครับผมก็เป็นเกรด2 boost ได้นะครับผมใส่4ใบ กลับมาครับเกรด2ใบสุดท้าย อันนี้ใส่2 3ใบก็พอใส่ไม่เยอะครับเพราะว่าตัวหลักที่เอาไม่ได้คือตัวนี้พอตัวนี้มาเนี่ยมาทำให้ตัวนี้ไม่ได้ใส่4ใบละมันลดลงเหลือ3ใบละแต่ใบนี้ยังคงเก่งอยู่นะ เพราะว่ามี text คอนช่อง rear guard ใน turn คุณถ้ามีการ์ด เข้า damage zone นะครับใน turn นี้ตัวมันบวกพลัง 10,000 นะครับและมีเทค2นะครับ auto ช่อง vanguard rear guard นะครับเมื่อสนามครับ soul blast 1 heal การ์ด1ใบจาก damage zone คุณแล้วก็ rescue 1 damage นะครับแล้วก็ใช้ความสามารถนี้เพียงแค่ turn ละครั้งนะครับผมโอเคใส่3ใบนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเกรด2เนาะก็เดี๋ยวไปดูที่เกรด1กันดีกว่านะครับ เกรดหนึ่ง โอ้ยเปิด5-3ก็ต้องใส่สีแหละแต่ว่าใครจะลดลงมาไปใส่3ใบก็ได้นะครับแต่ว่าใส่4ใบนะครับผมโอเคก็ถามว่ามีติดไว้สัก3ใบโอเคไหมก็เอาไว้หาเกรด3เพราะว่าเกรด3 deck เนี้ยน้อยครับมีแค่กาบิเอลกับฮามิเอลนะครับผมแต่ว่าใบนี้เป็นตัวช่วย boost ได้นะครับมันมี text คอนช่อง vanguard rear guard เนาะ turn คุณหามีการ์ดเข้าใบใหม่เข้า damage zone เนี่ย ของผู้เล่นคนใดก็ได้ ตัวมันบวกพลัง 5,000 แล้วก็ text auto vanguard rear guard นะครับลงสนามเปิด5 3เอาขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งครับก็เปิด5 3นะครับผมก็ต้องใส่สีละนะครับผมโอเค ต่อมาครับก็เป็นใบใหม่ ใบนี้เก่งมากนะครับผมก็ skill น้องทำอะไรได้ auto ครับเมื่อถูก ride ทับนะครับเลือกการ์ดจาก damage zone เราหนึ่งใบ สลับการ์ดจากมือเราหนึ่งใบครับเปลี่ยนของได้ แล้วมี auto ครับเมื่อการนี้สนามจะในเมื่อการนี้สนามจะช่อง rear guard จากมือ counter blast หนึ่ง bind การ์ดใบนี้ครับนำการ์ดใบบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราเข้า damage zone จากนั้นเมื่อจบ turn เนี่ย เอาการ์ดใบนี้จาก bind zone เนี่ยลง drop zone แล้วก็ถ้าเอาลง drop zone เนี่ยเลือกการ์ดใน damage zone เราหนึ่งใบ เอาใบนั้นกลับขึ้นมือ ถามว่า ดียังไง เหมือนหงาย dam อะ <laughs> เหมือนหาของจาก damage zone อะสมมุติว่า counter blast ลงมา bind เอาใบบริสุทธิ์เข้าอ่ะใบบริสุทธิ์จินตนาการเป็นตัวนี้ก็ได้เป็นตัวนี้ตัวนี้จบ turn เอาลงมาตัวนี้ก็หยิบคนนี้ขึ้นมือจาก damage หยิบคนนี้ขึ้นมือหยิบกาเบรีเอลก็ได้นะครับผมคือมันเป็นไปที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะแบบว่าถ้า dam เราไม่พอที่จะเล่นคนนี้คนนี้ต้อง counter blast 3เพื่อตีไงบวก 15,000บวกคีห้าม sentinel อันนี้ก็สมมติว่ามี2 dam เราอยากได้ dam ที่3เราก็ลง แต่ว่ามันจะเสีย dam หนึ่งเนาะเดี๋ยวต้องมีการ์ดแบบคืน dam แล้ว แต่ไม่เป็นไรเป็นนี้ก็หยิบ counter blast หนึ่งหยิบได้นะผม deck นี้ก็ไม่ค่อยมีการ์ดหงาย dam เท่าไหร่คือถ้าใครที่เล่นแองเฟมารู้ว่าแองเฟไม่มีการ์ดหงาย dam ส่วนมากจะมีการ์ด soul charge มากกว่านะการ์ดเติม soul อะไรมากกว่า ไม่ค่อยมีการ์ดหงาย dam นะเพราะว่า deck มันเล่นกับ damage zone อยู่ละโอเคอ่ะใส่4ใบเลยคนนี้นะครับ แต่ว่าข้ารู้สึกว่ามันเกะกะมือก็ตัดออกใบหนึ่งก็ได้นะครับผมก็เป็น3ใบก็พอ อ่ะคนนี้ใส่3ครับอุ้ย คนนี้ใส่3เหมือนเดิม ใบนี้ยังใช้อยู่นะครับ text เป็น auto ช่อง van เมื่อโจมตีฮิตจั่วนะครับผมแล้วมี auto ช่อง rear guard เมื่อสนามครับ ถ้า vanguard คุณเป็น black ติดชื่อ black ในชื่อการ์ดทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ เลือกการ์ดใน damage zone เราหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือจากนั้น rescue 1 damage แล้วก็ใช้ความสามารถเพียงแค่เธอตัวละครั้งนะครับผมใส่3ใบนะครับ เกตหนึ่งใบสุดท้าย เอามาช่วยเติม soul นะครับ ก็ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ text เป็น auto ช่อง vanguard วัน vanguard ลงสนามครับ ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบจั่วนะครับผมทิ้งก็ เหมือนตัวเริ่มสมัยก่อนเลยแบบว่าไม่เหมือนเกรดหนึ่ง ทั่วไปเลยสมัยก่อนเลยที่แบบว่าลงมาทิ้งมือจั่วอะไรเนี่ยคล้ายๆกันเลย และมี auto ครับช่อง rear guard บนสนามครับ ถ้า drop zone ถ้า drop zone คุณมี normal unit นะครับนำการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าที่หงายหน้าอยู่ใน damage zone เนี่ยเอาเข้า soul และเลือกnormal unit จาก drop zone คุณหนึ่งใบเอาเข้า damage zone สมมติว่าตัว drop zone อ่ะเรามีคนนี้ มีคนนี้ บอกว่า normal unit นะไอ้พวก trigger นี่ไม่เอานะบอกคนนี้เรามีใครก็ได้ แต่ขอให้มีคนนี้คนนี้ก็พอ เพราะว่าเป็นตัวหาของเนาะ แล้วก็เอาการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่า ก็คือจะเอาอะไรก็ได้นะที่เป็น normal unit มันบอกว่า normal unit ไหมคอสมัน อ๋อเกรด2ต่ำกว่าคือจะเอา trigger เข้า soul ก็ได้ถ้าใครจะทำนะครับผมแต่ว่าไม่ค่อยทำอะไร เอาตัวเกรด1เกรด2ตัวไม่จำเป็นเอาเข้า soul ก็ได้ damage zone แล้วก็เอาการ์ดจาก drop เราเข้า damage zone นะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของ normal unit ทั้งหมดเนาะเดี๋ยวไปดูที่ trigger กันดีกว่าเดี๋ยวเก็บแป๊บนึง นะครับ โอเค ฟึบ ฟึบ ฟึบโอเคจากนั้น ไปดูที่ trigger ใส่อะไรบ้าง ใครเล่นแองเฟเนี่ย แล้วรู้ว่าแองเฟเล่นคีอะไรครับ คี8คี PG เนาะแนะนำคี PG คี8 9 10 11 12 คี12เลยนะครับ แล้วก็ heal เกรด3 4ใบ heal นี้ดีครับ เล่นกับแองเฟนี่คุ้มครับ เพราะว่าโดนกัด dam เพราะว่ามี skill ที่เราได้ใช้แน่นอนก็คือ เมื่อการนี้เราต้องช่อง rear guard จากมือ ถ้า damage zone เรามีการ์ดสูงใบนะครับ นำการ์ดใบบริสุทธิ์อะเข้า damage zone ก็ไม่ใช่ rescue นะแค่เอาใบบริสุทธิ์ไปวาง damage zone อันนี้ดีครับเวลาแองเฟโดนกัด dam นะครับผมก็ใบนี้ช่วยได้นะครับผมก็ set trigger ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วก็มาดู จะทำ combo ดีไหมทำ combo ดีกว่านะครับผมโอเค combo แองเฟเป็นไงบ้างนะครับโอเค combo แองเฟเนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราเจ็บ ให้เรา damage check ให้เจอแต่ trigger trigger อะไร heal draw อะไรก็ได้แต่ heal เนี่ยเอาใช้ตอนที่เรามี5 dam แต่ถ้าเป็นตอนเรามี3-4 dam อ่ะขอเป็น cri นะครับผมโอเคเราลงกาบิเอลไปลงกาบิเอลไปปุ๊บ มีคนนี้ skill blast 1ลงคนนี้ สมมติว่าคนนี้อยู่ใน damage zone เนาะ ลงก็ลงไปคนนี้เลย แล้ว skill คนนี้ก็ rescue ก่อน สมมติว่าเป็น cri แล้วก็ พลัง cri เนี่ย ไม่ต้องให้กาบิเอล ให้คนนี้เลย นะครับ แล้วก็ skill คนนี้ blast 1หยิบการ์ดหนึ่งใบ damage zone หยิบขึ้นมือ แล้วหยิบเป็นใครก็ได้ หยิบคนนี้เอามาเล่นต่อใน turn ถัดไป หยิบคนนี้ก็ได้เอามาหาของช่วย boost หรือหยิบคนนี้ก็ได้นะครับผมเอามาช่วยตี แล้วก็เช็คหนึ่ง dam เป็น cri cri ให้ครั้งนี้เลยนะครับ แล้วก็ เทคกาบิเอลกดเลยก็ได้ blast 1 soul 1หยิบการ์ด damage zone ละใบกลับขึ้นมือที่เหลือเข้า dam สมมุติว่าเราเช็ค damage check 2 damage check อะ normal 1 cri 1 cri พลังเนี่ยให้ครั้งนี้หมดเลย แล้วก็ skill กาบิเอลทำงานแถวหน้าบวกหมื่น หมื่นแล้วก็ตัวต่อ boost เนี่ยจะเป็นใครก็ได้ จะเป็นคนนี้ก็ได้ บวก5,000ด้วยเอาไว้ boost แรงๆ หรือว่าจะเป็น คนนี้ก็ได้ คนนี้ก็ได้ แต่ก็คนนี้เข้า soul อะไรมันเนี่ย แล้วก็จะตีปุ๊บตี แนะนำเนี่ยเอาให้ van ตีก่อน ตี22 22 30,000 30,000 vanguard สองได้เช็คมาเจอคีสองใบนะครับผมก็ เจอ trigger คีสองใบอันนี้โมมันไม่เช็คไม่ได้หรอกนะครับผมแต่ว่าบางคนแม่งไปเล่นในงานแข่งมันได้โมไง เราพลังให้ข้างนี้เลยให้ข้างนี้หมดเลยเพราะว่าใบนี้จะเป็นใบปิดของเราเลยนะครับผมสมมติว่าเจอ deck ที่เขามือน้อย เราก็โยนพลังให้ข้างนี้เลย นะครับแต่ว่าเจอ deck มือเยอะเนี่ย เราต้องคิดก่อนว่าเขาจะมีมือกาดพอใบนี้ไหมเขาถ้าเขากาดได้เนี่ยเราก็เสียไปนะครับผมก็คือ ตัวนี้ก็บวกคีไป2แล้วเป็น เป็น32 32บวกจากอันนี้อีกเป็น42 42บวกจากคนนี้อีกเป็น52 52 52บวกหมื่นคนนี้อีกเป็น62อันนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่าถ้าผิดขออภัยด้วย62 62 62 62บวก15ก็เป็น7เอาละคุณเริ่มตกคณิตศาสตร์ละ มันเป็นเท่าไหร่วะ70 62 77 77 counter blast 3บวก 15,000บวก 15,000เป็น95 5คี5 PG หรือเปล่าน่าจะเอ้ย92 92 4คี5 PG จบการต่อสู้เอาเข้า soul นี่ combo ประมาณนี้ จริงๆก็มันเล่นอย่างนี้อยู่แล้วกาบิเอลนะครับคือมันกดดันครับกดดันคือตรงนี้ครับ นะครับผมเพราะแล้วก็จบการสู้เอาเข้า soul ด้วยนะครับผมก็มี soul ไว้เล่นนะครับก็ deck ค่อนข้างเก่งในระดับหนึ่งนะครับผมก็ถือว่ามันเป็น deck ที่มาในชุด VBT 12 แล้วเก่งเลยนะแต่พอมันได้ของเสริมจาก DVS 02 เนี่ยมันก็ยิ่งเก่งขึ้นครับยิ่งหาของง่ายขึ้นมีการ์ด คืนมือคือหาของง่ายขึ้นครับ บอกเลยว่ามันเก่งมากแต่ผมไม่รู้ว่าเห็นใครเอาไปลงแข่งหรือยังนะครับผมโอเคก็สำหรับ Deck Profile Angel Feather สาย กาบิเอล นะครับที่เสริมของมาจาก DVS 02 ก็ประมาณนี้นะครับหากผมพูดข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวมาจัดนารุคามิสายดันกาลี่กันนะครับผมโอเค แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ ปุ๊บ